และนี่ก็เป็นตึกคณะ ict silpakorn อีกแล้วนะครับ เราเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะตัวเล็กนิดเดียวเอง เนื่องจากว่าใช้เลนส์มุมกว้าง เรามาดูภาพกว้างๆกันบ้างครับ ต้นไม้เริ่มจะร่มรื่นและมีต้นไม้เยอะขึ้น มีตึกเพิ่มขึ้นมาใหม่ใกล้จะเสร็จแล้ว ลานจอดรถตรงนี้ก็จอดรถได้ หกสิบ กว่าคันนะครับสำหรับผู้ปกครองและก็น้องๆ สามารถจะมาได้หลากหลายเส้นทางเลย เอารถมาเองก็จะสะดวกที่สุด อนาคตก็จะมีรถไฟฟ้ามาด้วยถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตึกของตำรวจไซเบอร์ แล้วก็โรงแรมไอบิสถัดมาก็เป็นคณะของเรานั่นแหละครับ ทู ดี Character Design เราจะเรียนกันที่ชั้น สอง จะเป็นห้อง Lab Mac นะครับ น้องๆก็จะเตรียมอุปกรณ์มาเองที่สำคัญก็จะเป็นพวกแท็บเล็ต iPad หรือไม่ก็กระดานในการวาดเมาส์ปากกา แล้วถ้าเป็นห้องเรียน ทรี ดี Character นะครับ ก็อยู่ชั้น สาม ตรงนู้น ทรี ดี Character Design เราก็จะเรียนกันใน lab เลย ไม่ต้องเตรียมอะไรมามากนะครับ เอาเมาส์หรือคีย์บอร์ดที่ถนัดมาก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร มาใช้ใน lab ได้เลยครับ และในคลิปนี้ผมจะพาไปเจอกับอาจารย์ในเบื้องต้นนะครับ ทั้ง ทู ดี Character Design และก็ ทรี ดี Character Design เลย มีการเตรียมการเรียนการสอนกันสำหรับน้องๆในเดือนหน้านะครับ ผมก็ได้มีการประชุมออนไลน์กัน แล้วก็ตัดบางส่วนมาให้น้องๆ และผู้ปกครองได้ฟังกันครับ และสำหรับคอร์ส ทู ดี Character Design ก็จะมีพี่ปาล์ม พี่พิมพ์ และพี่มุกกี้นะครับ พี่ปาล์มก็จะถนัดการวาดสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีประสบการณ์มายาวนานครับ พี่พิมพ์ก็จะมีความถนัดทั้งงาน traditional แล้วก็งานดิจิตอล แล้วก็ Procreate แล้วก็การ paint ใน iPad ต่างๆ ด้วย ส่วนพี่มุกกี้นั้นก็จะถนัดงานในแนวฝรั่งสไตล์อินเตอร์ครับ ส่วนผสมของอาจารย์ทั้ง สาม ท่านนี้เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ และน้องๆทุกคนน่าจะได้รับความรู้อย่างครบถ้วน ทั้งการเลคเชอร์ การทำงานและฝึกในห้อง ก็จะมีอาจารย์ถึง สาม ท่านมาช่วยดูแลครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับอ่าปาล์มจากบีปาล์มนะครับเป็นอาจารย์ผู้สอนนะครับที่มีประสบการณ์มายาวนาน <laughs> ยาวนาน ยาวนานทั้งสอนในโรงเรียนญี่ปุ่นที่เคยมาเปิดในไทยนะครับแล้วก็ทำของตัวเองนะเอ่อออกมาเปิดสอนในสถาบันตัวเองมาได้สักเกือบสิบปีแล้วครับมาสอนในส่วนของมหาวิทยาลัย อุปกรณ์ นำโดยอาจารย์พัฒน์นะครับ ขอบคุณมากที่อ่าเชิญมาสอนในรายการนี้นะครับก็ค่อนข้างดีใจ คงเน้นในส่วนของ workflow นะครับคือวิธีทำงานในการเตรียมงานในการจัดการ process ในการทำงานใน หก ครั้งนี้นะครับก็ตั้งใจจะให้ทุกท่านนะครับได้ศึกษาในส่วนของ workflow หรือว่าขั้นตอนในการทำงานนะครับเพื่อที่จะสามารถจบงานได้ด้วยตัวเองแล้วก็ สามารถที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเอง ที่บ้านได้นะครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะสารินปิติบัณฑิตพี่พิมพ์นะคะก็ ตอนนี้เป็นผู้สอนวาดรูปแล้วก็รวมถึงตอนนี้สอนเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ก็ในครั้งนี้นะคะก็จะมาเป็นผู้ช่วยสอนของพี่ปาล์มในส่วนของพี่พิมพ์เนี่ยก็จะมาช่วย guideline ในการใช้เครื่องมือที่น้องๆอาจจะมีอุปกรณ์การใช้งานที่แตกต่างกันมาบ้างหรือว่ามีความถนัดที่แตกต่างกัน ก็จะมาช่วยเป็นเสริมให้ทุกโต๊ะเลยว่าสามารถวาดรูปแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะใช้เครื่องมือนั้นเครื่องมือนี้ไม่เป็นเดี๋ยวจะช่วยดูให้สำหรับทุกโต๊ะเลยแล้วก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อมุกกี้นะคะ ก็ตอนนี้เป็น ทู ดี Artist ทำงานอยู่ที่ดินไซสตูดิโอค่ะ ก็มุกกี้จะมาเป็นผู้ช่วยสอนพี่ปาล์มกับพี่พิมพ์ค่ะ ในการออกแบบ character ก็จะช่วยสอนในเรื่องของ concept ในการแนวคิดของการออกแบบตัวละคร ควรจะเป็นยังไงแบบเรื่องราวว่าทำไมถึงออกมาเป็นตัวละครแบบนี้
สำหรับคลาส ทรี ดี และ ทู ดี Character Design เนี่ยก็จะเรียนกันในวันอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าจะเป็น ทรี ดี ตอนบ่ายก็จะเป็น ทู ดี วางตารางไว้แบบนี้เผื่อว่าน้องๆ คนไหนอาจจะอยากเรียนทั้งวันเลย ก็สามารถลงได้ทั้ง สอง คลาสเลยนะครับสำหรับคอร์ส ทรี ดี นี้ก็จะได้เรียนรู้กระบวนการตั้งแต่การออกแบบ Sketch Design แล้วก็ปั้น ทรี ดี ขึ้นมาทั้ง ZBrush และ Maya มีการเก็บไฟล์ให้เรียบร้อยทำ texture กาง ยู วี จัดแสง render ออกมา สุดท้ายเราก็จะได้ภาพสวยๆ เป็น character ที่เราออกแบบเอง หนึ่ง ตัวครับ และในการเรียน ทรี ดี เนื่องจากมีความซับซ้อนในด้านโปรแกรม ก็อาจจะได้ character หลัก หนึ่ง ตัว แต่กระบวนการในการเรียนรู้นั้นสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้หลากหลายมากๆนะครับ ไฟล์สุดท้ายที่ได้เนี่ยก็สามารถจะไปปริ้นได้ ส่งต่อไปทำ animation หรือว่าไปทำงานเกม หรือว่าจะใช้เป็นการ present แบบภาพนิ่งก็ได้ จะได้เรียนกัน สาม โปรแกรมเลย ก็จะมี Maya ZBrush และก็ Blender เป็นตัวเสริม แล้วก็ไปพบอาจารย์ทั้ง สาม ท่านกันนะครับ ก็จะมีพี่แมน พี่ไอซ์ แล้วก็พี่เต้ครับ รวมถึงในคลาส ทรี ดี Character นี้ ผมก็จะไปสอนในส่วนของเลคเชอร์ให้ด้วยครับ ในห้องก็จะมีอาจารย์ทั้งหมด สี่ ท่านเลย
เอ่อชื่อไอซ์ครับ ไอ ซี ที รุ่นสิบสี่ครับ ไอ ซี ที ออกแบบ animation ศิลปากรอ่าเคยทำเป็น Texture Artist อยู่ Igloo Studio แล้วก็ไปที่ The Monk Studio เป็น Model and Texture Look Dev แล้วก็ตอนนี้อยู่ฉายา Picture ครับ เป็น Texture Artist ครับ
อ๋อ สวัสดีครับอ่าชื่อเต้นะครับ จบมาจาก ไอ ซี ที silpakorn ครับ รุ่นที่ สิบหกอ่าเคยมีประสบการณ์ทำงานอยู่ที่ The Monk Studio ในแผนก Modeler ครับ แล้วก็ตอนนี้อ่าทำงานอยู่ที่ปัมปัมสตูดิโอครับ เป็นรับผิดชอบในส่วนการทำเกมทั้งคอนเซปต์เกม รวมไปถึงอื่นๆภายในเกมครับผมอ่าสิ่งที่คิดว่าจะได้สอนน้องๆที่เข้ามาเรียนก็คือ เป็นการสร้างโมเดล character พื้นฐาน ทั้งการสร้างตัวละครรวมไปถึงน่าจะถึงขั้นตอนการออกแบบจนถึงขั้นตอนการขึ้นสามมิติเบื้องต้นครับเอ่อเหมือนกับถ้าเกิดเราได้คอนเซปต์มาสักชุดหนึ่งว่าเราต้องการออกแบบอะไรสักอย่าง เราก็อาจจะขึ้นโครงสร้างง่ายๆด้วยมายา แล้วเราก็คิดว่าอะไรที่มันจะต้องมีการเติม detail เยอะๆ เราก็เลือกใช้ ZBrush ในการเอามาทำมันให้มี detail มากขึ้น
ครับผมผมชื่อแมนนะครับผมจบมาจากอ่าสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะแล้วจบมาก็เข้ามาทำงานที่อ่า Human Farm Studio นะครับผมทำเกี่ยวกับอ่าภาพยนตร์แล้วก็โฆษณาเนาะแล้วก็ออกจาก Human Farm ก็มาทำที่ The Monk ทำในส่วนของเกม Asset เนาะ Model Texture ครับผมปัจจุบันนี้ทำเป็นพวกรับฟรีแลนซ์ครับแล้วก็อ่าสอนพิเศษเสาร์อาทิตย์ปริญญาตรีก็ทราบแล้วเนาะว่าเป็น สถาปัตยกรรมแล้วก็มาเรียนนฤมิตศิลป์ที่จุฬาเป็นปริญญาโทเป็นเกี่ยวกับเรียนเกี่ยวกับกลไกการออกแบบในลักษณะที่เวลาที่เราไปคุยกับลูกค้าทำยังไงที่เราจะสามารถเพื่อทำความเข้าใจจิตใจของเขาจริงๆว่าเขาอยากได้อะไรประมาณอย่างนั้นครับแล้วก็จากตอนแรกที่ผมเรียนเกี่ยวกับพวกสถาปัตย์ตกแต่งภายในมาแล้วก็ได้มาทำงาน ทรี ดี เพราะว่าเราอยากทำประตูที่ใหญ่ขึ้นอยากทำกำแพงที่หนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามาทำเกี่ยวกับงานโฆษณางานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ต้องติดยึดกับสเปคว่ามันจะมีขายไหมแบบนี้มันทำได้จริงไหมอะไรประมาณอย่างนั้นฮะก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี้ยสนุกสนุกดีครับผม
แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอด ในช่วงแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีคอร์สดีๆ มาให้เราได้ลงเรียนกันเรื่อยๆ ที่ ict silpakorn ครับ ก็จะเป็นพี่ๆในวงการเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็พี่ๆศิษย์เก่าจาก ict silpakorn นะครับ ส่วนน้องๆที่ได้ผ่านคลาสต่างๆของ DMTC หรือ ict silpakorn ไปแล้วเนี่ยก็หลายๆคนก็เตรียมส่ง port แล้วก็เข้ามาเจอกันในมหาวิทยาลัยนะครับ